สองสาม
เจ้าสวัสดีค่ะ อัน จื่อนางสาวนันทยา ภิญโญค่ะ สังกัดเทศบาลเมืองพะเยานะคะดำรงตำแหน่งอยู่เป็นนักพัฒนาชุมชน หกวนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ ดูแลนะคะรับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลจปฐนะคะซึ่ง เทศบาลเมืองพะเยานะคะได้ดำเนินการสรุปผลการจัดเก็บข้อมูลคุณภาพชีวิตของครัวเรือนนะเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่ง ทางเทศบาลเมืองพะเยาได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลดังกล่าวอยู่ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือนนะเจ้าซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรีเช็คข้อมูล ซึ่ง เมื่อ เทศบาลเมืองนะคะได้ดำเนินการรีเช็คข้อมูลไปนะคะได้ดำเนินการประชุมนะคะจัดประชุม สรุปผลนะคะ เสร็จแล้ว ปัญหานะคะปัญหาต่างๆที่เทศบาลเมืองพะเยานะคะผู้จัดเก็บนะคะที่ประสบเจอก็คือว่าการเข้าไปใน หมู่บ้านชุมชนนะเจ้า บางครัวเรือนนะคะก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือ สำหรับ ผู้จัดเก็บเท่าที่ควรนะคะเนื่องจากว่า บางครัวเรือนเนี่ยเกิดการกลัวที่ว่าถ้าหากว่าบอกข้อมูลความเป็นจริงอย่างเช่นในข้อมูลด้านที่สี่รายได้ก้าวหน้าหมวดที่สี่เนี่ยนะคะ ถ้าบอกข้อมูลความเป็นจริงเสร็จอาจจะมีการ จัดเก็บภาษีหรือเสียภาษีมากขึ้นนะคะ ซึ่งในเขตเทศบาลเมืองพะเยานี่นะคะจะถือว่าเป็นชุมชนในเขตเมืองนะคะ หมายถึงว่าจะมีทั้ง พ่อค้าวานิชนะคะข้าราชการต่างๆนะคะมากพอสมควรนะเจ้าซึ่งการทำให้ข้อมูลในด้านนี้นะคะบางทีเขาก็บ่สามารถที่จะได้ข้อมูลที่เป็นจริงนะคะ ซึ่งสำหรับแนวทางในการแก้ไขที่ คิดว่าน่าจะนำไป แก้ไขในการจัดเก็บของปีงบประมาณต่อไปนะคะก็ควรจะมีการ จัดประชุมชี้แจงให้กับผู้จัดเก็บนะคะให้ได้อันทราบนะคะและก็ได้ดำเนินการนะคะจัดได้ดำเนินการชี้แจงหรืออธิบายให้กับครัวเรือนที่เขาเข้าไปดำเนินการจัดเก็บนะคะว่า สาเหตุนะคะและ เหตุผลนะคะที่เขาดำเนินการจัดเก็บเนี่ยเพื่อสาเหตุอันใดอันใดพองนะคะมีวัตถุประสงค์จะใดพองเพื่อที่ครัวเรือนที่เขาเข้าไปจัดเก็บนี่นะคะเปิ้นจะได้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือของเขาเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ บ่เกิดกรณีที่ บ่ยอมให้ผู้จัดเก็บเข้าไปจัดเก็บในครัวเรือนนะคะและอีกประเด็นปัญหาหนึ่งที่ทางเทศบาลเมืองพะเยาเขาได้พบเจอก็คืออย่างประเด็นในด้านข้อที่ ยี่สิบห้านะคะก็คือในหมวดที่ห้าการปลูกฝังค่านิยมไทยนะคะคือคนในครัวเรือนไม่ดื่มสุรานี่นะคะซึ่งในข้อนี้นะคะก็ในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยก็ตกเกณฑ์เป็นจำนวนตีเยอะพอสมควรซึ่งในข้อนี้เราได้จัดการประชุมและตอนนี้นะคะคณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบข้อมูลรีเช็คข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าข้อมูลยังไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่าการเข้าไปจัดเก็บในแต่ละครัวเรือนเนี่ย อาจจะเกิดการเข้าใจผิดนะคะระหว่างการ ดื่มสุราเป็นประจำกับการดื่มสุราเป็นครั้งคราวนะคะซึ่งในปีต่อไปเขาก็จะมีการแก้ไขนะคะโดยการที่จะ ชี้แจงชี้แนะนะคะซึ่งสำหรับผู้ที่จะดำเนินการจัดเก็บเนี่ยได้ทำความเข้าใจในหัวข้อนี้นะคะเพื่อเพื่อที่การจัดเก็บในปีต่อไปก็จะได้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะและ สำหรับในส่วนนี้ก็ จะขอจบการ รายงาน เพียงเท่านี้แล้วกันนะเจ้าขอบคุณเจ้านักเจ้า